ว้าวมีช็อกโกแลตทวิกซ์เยอะเลย เธอคิดว่าเยอะงั้นเหรอ พวกเธอโชคดีนะสิ ส่วนฉันได้คนเดียวเอง นี่ระวังกระดาษห่อของเธอด้วย อย่าตะโกนใส่ฉันนะ ถึงเวลาของเลื่อยไฟฟ้าแล้วล่ะ อ้าวอย่านะช่วยด้วย ไม่เอานะเลิกร้องได้แล้ว ไม่ใช่สำหรับพวกเธอสักหน่อย แต่สำหรับช็อกโกแลตของฉันต่างหากหรือพูดได้ถูกก็คือช็อกโกแลตสองอันของฉัน ฉันลืมไปเลยว่าทวิกซ์มันมาเป็นคู่นะ ลืมงั้นเหรอ แต่เธอลืมไปหรือเปล่าว่าช็อกโกแลตมันกระเด็นไปทั่วเมื่อตัดด้วยเลื่อยไฟฟ้าน่ะ
Oops, sorry.
แทนที่จะตะโกนใส่ฉันเธอน่าจะดีใจกับฉันมากกว่านะ ฉันมีช็อกโกแลตแค่อันเดียว แต่พวกเธอมีตั้งหลายอันแน่ งั้นถ้าเธอกินหมดแล้วก็ถึงเวลาฉันเริ่มบ้าง ก่อนอื่นฉันต้องกำจัดที่ห่อออกก่อน ฉันบอกแล้วว่าที่ห่อทั้งหมดเลย ตอนนี้ก็กินได้แล้ว ฉันชอบทวิกซ์ที่สุดเลย มันอร่อยทุกครั้งที่ได้กิน โดยเฉพาะตอนที่มีเยอะๆแบบเนี้ย อ๋อ ฉันมีความคิดดีๆแล้วล่ะ ทำไมต้องกินขนมแห้งๆในเมื่อเธอสามารถเอามาจุ่มในช็อกโกแลตได้นะกับนมอ่ะ นี่เราก็เล่นหรือเปล่าทำไมยังทุกอย่างไม่ได้ฉันอีกแล้ว หยุดบ่นได้แล้วนะ ดูสิช็อกโกแลตธรรมดาธรรมดาเพิ่งเปลี่ยนเป็นนมช็อกโกแลตละ เธอไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนแน่ งั้นก็กินแล้วนะ อร่อยจังเลย ฉันว่าเธอกินหมดแล้วสินะ งั้นก็ถึงตาฉันกินช็อกโกแลตบ้าง ก่อนอื่นฉันต้องเอาที่ห่อออกก่อน เป็นไง พูดสิว่ามันไม่เจ๋งอ่ะ
Wow!
ใช่แล้วแต่ยังไม่หมดนะ ถึงเวลามาสร้างตึกสูงๆกัน ช็อกโกแลตนี้มันเหมาะมาเป็นวัสดุก่อสร้างสุดแสนอร่อยเลยล่ะ แต่ก่อนอื่นต้องติดพวกมันด้วยนูเทลล่านะ มันจะทำให้ช็อกโกแลตเข้มข้นขึ้นไปอีก จากนั้นก็วางให้เข้าที่ มาเริ่มสร้างตึกกันเลย โอ้ใช่เลย ดูสิ่งที่ฉันทำสิ นี่คือตึกที่ทำมาจากช็อกโกแลตอันแรกของโลก มันสูงทะลุก้อนเมฆไปเลย ถ้าไม่มีบันไดฉันคงทำไม่เสร็จแน่ ฉันไม่นึกเลยมันจะออกมายอดเยี่ยมขนาดนี้ เธอรู้ใช่ไหมว่านี่คือโอกาสของเราแล้ว แน่นอนฉันรู้ มาเริ่มกันเถอะ แปลกจัง ทำไมทุกอย่างมันสั่นแบบนี้ เอ้ย ช่วยด้วย โอ้ฉันหวังว่าเขายังมีชีวิตอยู่นะ พวกเธอทำได้ยังไงอะนั่นมันช็อกโกแลตของฉันนะ ยังดีนะที่ฉันมีหมวกนิรภัยเนี่ย มันช่วยชีวิตฉันไว้เลย อะไรกัน ทำไมฉันถึงโชคร้ายขนาดเนี้ย ฉันได้เยลลี่ลูกตาลเดียวเอง เล็กมากเลย ฮ่าเธอไม่มีโชคเลย ถ้าเธอหัวเราะใส่ฉันเธอต้องเจอนี่ มันเหนียวมากเลยรู้ไหมเป็นไงชอบไหม พอสักที มาดูกันว่าเธอชอบนี่ไหม เอาละนะ ฉันทำอะไรสนุกๆด้วยซอสมะเขือเทศ ฉันว่าเธอต้องหลงกลแน่นอน จูเลียดูสิ ลูกตาฉันออกมาด้วย อะไร ลูกตานะสิ ลูกตาของจริงเอาไปไกลๆโอ๊ยอะไรเนี่ย ฉันว่าเธอกำลังสำลักอะเราต้องช่วยกันทุบหลังเธอ และทุกอย่างจะโอเค นี่มันเป็นช็อกโกแลตบอลที่อร่อยสุดๆเลย ฉันชอบกินมาก อ๋อแล้วลูกตามาจากไหนเนี่ย สยองสุดๆเลย ดูเหมือนมันเป็นของจริงสุดๆเลยใช่ไหม ใช่สิมันเหมือนมาก แต่มีอย่างหนึ่งที่ต่างคือมันอร่อยมากเลย แล้วก็มีครีมสอดไส้ข้างในด้วย เธอบอกว่าครีมงั้นเหรอ งั้นดูฉันนะ ถึงเวลาฉันกินลูกตาแล้วล่ะ มีบางอย่างขาดหายไป ขอลูกตาอีกสิ ไม่ เธอห้ามแตะของฉันนะ ฉันกินได้เธอไม่ต้องช่วยหรอก ขอสักอันนะ
Please.
เราเป็นเพื่อนกันนะ งั้นมาแบ่งกันเถอะ
Please.
ไม่เหลืออะไรให้แบ่งแล้ว ฉันกินหมดแล้วล่ะ ดูสิมันว่างเปล่าแล้ว อะไรกันเนี่ย ทำไมฉันเห็นทุกอย่างขึ้นชัดเลย เพราะว่าเธอตะกละมากยังไงล่ะ นี่เรากันเล่นหรือเปล่าทำไมฉันถึงได้น้อยที่สุดตลอดเลย เรามีมันฝรั่งทอดกรอบไปเลย แต่เธอไม่ แค่อันเดียวเอง ฉันหยิบมันไม่ได้ด้วยซ้ำ มันเล็กมากเลย แต่ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว เธอลงมาใต้โต๊ะทำไมนะ ทำไมนั่นเหรอ ฉันก็ต้องกินมันอยู่ดี เพราะงั้นฉันว่าแหนบนี่จะช่วยฉันได้ เธอควรจะกินได้แล้วดีกว่ามานั่งหัวเราะฉันนะ ได้เลยง่ายจะตาย ฉันจะกินให้หมดแพ็คเดียวอย่างรวดเร็ว ฉันก็แค่ต้องเปิดมันก่อน โอ้อะไรเนี่ยทำไมมันปิดแน่นจังเลย ฮ่าฮ่าปีเตอร์อ่อนแอมากเลย เหมือนเด็กผู้หญิงเลย ฉันไม่ใช่เด็กผู้หญิงนะ ฉันมีวิธีดีๆแล้วล่ะ ต้องใช้เลื่อยออกมาเลื่อย ฉันบอกแล้วแถมมือของฉันก็ไม่เลอะด้วย ขนมจะบินเข้าปากฉันเดี๋ยวนี้แล้ว อร่อยจังเลย
Wow!
ใช่ ฉันไม่คิดว่ากระป๋องจะทำให้หนุ่มน้อยสลบไปได้นะ ถึงเวลาของฉันกินบ้างแล้วล่ะ อร่อยสุดๆเลย เยี่ยม นี่เจ็บนะ ก็มันอร่อยนี่ อร่อยสุดๆเลย ฉันยังมีชีวิตอยู่โอ้หรือไม่ มันอร่อยมากเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลยมันเจ๋งมากๆ เจ๋งที่สุดเลย หลบแล้วพายุมาแล้ว นี่เธอน่าจะให้หมวกกับฉันด้วยนะ เธอไม่ต้องใช้หมวกหรอก เราต้องหยุดเธอแล้ว ว้าวทำได้ดีมากมันได้ผล เกิดอะไรขึ้น ช่วยฉันออกไปที อีอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่บรอกโคลีบรอกโคลีงั้นเหรอ แต่ทำไมฉันถึงได้เม็ดล่ะ เออ มันไม่อร่อยด้วย พอแล้ว ฉันว่าฉันต้องปลูกมันล่ะ จากนั้นเราจะได้รู้ว่ามันจะงอกออกมาเป็นอะไรอะ หยุดขุดได้แล้ว หยุดสิที่มันเต็มหน้าเราไปหมดแล้วนะ โอ้ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ฉันแค่ตั้งใจปลูกต้นไม้นะ ขณะที่ฉันรอให้มันโต พวกเธอก็กินบรอกโคลีของเธอได้แล้วนะ โอเค ถึงเวลาฉันกินแล้ว แต่ปัญหาก็คือฉันเกลียดบรอกโคลีมากเลย นี่มันเหม็นเขียวสุดๆเลย มันกำลังมีแมวอยู่ในปากของฉันน่ะ ไม่ ฉันเกลียดบรอกโคลีสุดๆ ฉันไม่เคยกินอะไรแย่แบบนี้มาก่อนเลย ฉันต้องดื่มอะไรล้างปากด่วน โอ้น้ำ ขอยืมหน่อยสิ ดูสิ คอยดูนะ มันกำลังโตแล้ว โค้กของเธอทำให้ต้นไม้ของฉันโต จริงเหรอ งั้นตอนนี้เธอก็กินมันได้แล้วดิ แต่นั่นไม่ใช่ดอกไม้นะ เป็นบรอกโคลีอ่ะ กินเหรอ แต่ฉันดูแลมันมาตั้งนานนะ ฉันว่าอย่างนี้น่าจะอร่อยก็ได้นะ ไม่เลย ฉันนี่เป็นคนปลูกที่แย่จริงๆ บรอกโคลีนี่มันห่วยสุดๆ ฉันกินไม่ไหวแล้วอะ หน้าของเธอเต็มไปด้วยดินเลย <laughs> หยุดหัวเราะนะ จูเลียเหลือแค่เธอแล้ว ฉันเหรอ แต่มันใหญ่มากเลย ฉันกินไม่ไหวอะ อ๋อ รู้แล้วปิ๊งไอเดียละ ดูบนท้องฟ้าสินั่นมนุษย์ต่างดาว ไหนไหนจริงๆ ก็ตอนที่เธอกำลังมองหาอยู่ฉันก็จะกำจัดพวกนี้ออกไปให้หมด น่าสินเกินไปแล้ว โอ้เธอคิดว่าพวกเราจะไม่รู้เหรอ ดีนะที่ฉันมีถ้วยพิเศษนะ เอ้ย จะอ้วก ดูสิ ฉันกินจะหมดแล้วมันแย่มากเลย นี่มันจะแย่ขึ้นอีกนะดูสิ นี่คือทั้งหมดของเธอที่โยนทิ้งไป ขอบคุณฉันสิ ฉันไม่อยากกินนะแต่เดาว่าคงต้องกินแล้วสินะ ลูกกวาดสกิตเติลแจ่มเลย แต่ฉันอยากได้มากกว่านี้อีกฮ่าจูเลียได้น้อยที่สุดแล้ว ไม่ใช่แค่น้อยนะแต่ฉันได้ลูกกวาดแค่อันเดียวเอง แต่เธอยังดีใจเราเกินไปนะฉันรู้แล้วว่าฉันจะทำยังไงให้มันใหญ่ขึ้น ฉันแค่ต้องการใช้ iPhone จากนั้นก็ส่งเข้าไปที่ลูกกวาด เจ๋งเลยตอนนี้มันใหญ่ขึ้นแล้วและก็น่าอร่อยขึ้นด้วยละ ใช่แล้วมันมหัศจรรย์มาก
Wow.
อร่อยสุดๆฉันเกือบจะอิ่มแล้วล่ะ ปีเตอร์ตาเธอแล้ว ได้เลยดูนะฉันจะรับลูกกวาดด้วยปาก เธอเคยเห็นไหมล่ะ โอ๊ยผิดพลาดนิดหน่อยอะ นิดหน่อยเหรอเธอรับไม่ได้ด้วยซ้ำ ช่างเถอะลืมเรื่องของเธอดีกว่าตาฉันแล้ว อย่างน้อยก็ให้ลูกกวาดฉันสักอันนะสีเหลืองก็ได้ แน่นอนว่าไม่มีทางมันเป็นของฉัน สิ่งที่ยากที่สุดก็คือจะเลือกกินสีไหนดีนะฉันจะเริ่มจากสีไหนดี ฉันว่าฉันต้องการตัวช่วยล่ะ
Wow.
ถ้าออกมาเป็นสีอะไรฉันจะกินอันนั้นเลย
Wow.
และฉันจะได้เริ่มจาก สีเขียว
Wow.
จริงๆนี่คือสีโปรดของฉันเลยฉันนี่โชคดีจริงๆ ฉันจะกินทุกอย่างอย่างรวดเร็วแต่กว่านี้มันอร่อยสุดๆขอฉันหมุนบ้างนะ อะไรนะ โว้มันกำลังเรืองแสงละ ว้าวดูสิมันเป็นลูกกวาดยักษ์ อร่อยจังเลยไม่เลวไม่เลว และข้างในยังมีลูกกวาดอีกเยอะแยะเลย นี่มันพอตลอดชีวิตของฉันเลยนะเนี่ย ฉันก็อยากกินบ้างแบ่งให้ฉันบ้างนะ
Please.
Okay.
Please. Okay.
แน่นอนฉันจะแบ่งเอามือมาสิฉันไม่โลภมากหรอกมันมีพอสำหรับทุกคนเลย
Thank you very much.
ขอบคุณนะปีเตอร์ เอาล่ะสาวๆได้เวลาเริ่ม challenge กันแล้ว งั้นฉันจะเป็นคนแรกนะฉันชอบสีน้ำเงิน ฉันเลยจะกดมันหวังว่ามันจะไม่ทำฉันผิดหวัง อยากรู้จังว่าจะได้อะไร
Okay.
มิรันดาอย่าเพิ่งเสียใจนะ เพราะว่าสีฟ้าทำให้เธอผิดหวัง ในถังนี้คือเป็นอะไรที่อร่อยแต่ตอนนี้ฉันไม่แน่ใจแล้วเธออาจจะอะไรดีๆก็ได้ มันคืออะไรอะ จริงๆแล้วนายไม่ควรโยนขยะใส่ฉันนะ นี่มันแย่มาก โอ๊ย อย่าแหยงอะ ไม่น่าทำกันแบบนี้เลย
P.U.
ตามกฎของเราเราทำได้ กลิ่นเหม็นมากไปหาเอมม่าดีกว่า ฉันนึกไม่ออกเลยว่าจะกดอะไรดีนะ งั้นเอาสีแดงแล้วกัน เอมม่าสัญชาตญาณของเธอถูกต้องแล้ว ใต้ปุ่มนี้มีสิ่งที่เจ๋งซ่อนอยู่ ไม่ใช่ของกินเล่นและไม่ใช่ของเล่น แต่มีค่ายิ่งกว่านั้น อะไรกันเนี่ย เงินเหรอ ฉันจะรวยแล้ว ใช่แล้ว ยินดีด้วยเธอถูกแจ็คพอตในรอบแรก ต้องอย่างนี้สิ ฉันรวยแล้ว ไม่มีใครรวยเท่าฉันอีกแล้วล่ะ เอมม่าดีใจกับเธอด้วยนะ เงียบไปเลยนายรบกวนช่วงเวลาแห่งความสุขของฉันอยู่ ฉันรวยสุดๆแล้ว ฉันมีความสุขจัง มีเงินเยอะมากมาย มันสุดยอด แล้วกลิ่นเหม็นๆมาจากไหนอะ มิรันดา เธอยังยุ่งกับถังขยะอยู่เหรอ แล้วจะให้ฉันทำอะไรได้อีกล่ะ ฉันเจอหมวกนะ แล้วก็มีทิกแท็กด้วยล่ะ มันยังกินได้ และฉันก็ยังเจอ บางอย่างที่เหมือนไมโครโฟนเลย ลาลาลา ให้ตายเถอะ ช่างเถอะ ฉันไม่ห้ามความสุขของเธอหรอก แต่เธอต้องการสเปรย์ดับกลิ่นนะ เพราะกลิ่นเหม็นๆมันฟุ้งไปทั่วห้องแล้ว นี่อะไรเนี่ย นี่มันกล่องของฉันนะ สาวๆ ถึงเวลาของรอบที่สอง หวังว่าครั้งนี้ฉันจะโชคดีบ้าง มิรันดาเธอพูดถูก ในที่สุดช่วงเวลาดีๆที่เราคอยก็มาถึง ถึงวันหยุดแสนอร่อย
Could you please?
ขนมปังเหรอ แต่ฉันต้องทำยังไงกับมันล่ะ มันไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่ ใครเป็นคนบอก มันยังมาพร้อมกับไส้กรอกอีกนะ ตอนนี้เธอสามารถทำฮอทดอกกินได้ ต้องอย่างนี้สิ ตอนนี้ฉันพอใจกับอาหารที่ได้แล้ว โอ้โห มีไส้กรอกเยอะแยะมากมายเลย ฉันโชคดีมาก ตอนนี้มาทำของอร่อยกัน มีฮอทดอกตั้งหลายอัน แต่นั่นยังไม่หมดนะ ฮอทดอกที่ไหนไม่มีซอสล่ะ ฉันมีซอสมะเขือเทศแล้วก็มัสตาร์ดให้เธอด้วย นี่จะราดใส่ฉันทำไมเนี่ย แต่ว่าฉันสามารถใช้ขนมปังเช็ดได้ แบบนี้สิ มีซอสที่ฮอทดอกแล้ว ขอบคุณนะ ฉันไม่ได้มีความสุขแบบนี้มานานแล้ว มันอร่อยมากๆเลย มิรันดาดีใจด้วยที่เธอชอบ ถึงเวลาที่เอมม่าต้องกดปุ่มแล้วล่ะ ครั้งนี้ฉันจะกดปุ่มสีเหลือง มันดูเหมือนดวงอาทิตย์ ไม่น่าเลือกเลย เพราะมีปลาเหม็นๆกำลังจะลงไปหาเธอ
P U.
ปลาเหรอ ไม่ไหวนะ มันต้องมีอีกเยอะแน่เลย แค่นี้ก็จะอ้วกแล้ว
Uh-oh.
ดีนะที่ยังมีร่มมาด้วย บางทีเอมม่าอาจจะทนกลิ่นเหม็นได้ แต่ในกล่องของเธอมันเหมือนกับวันสิ้นโลกเลย แล้วฉันต้องทำยังไงล่ะ นั่งอยู่กับปลางั้นเหรอ ไม่ ฉันมีของขวัญสุดพิเศษให้เธอ เพื่อนใหม่ เขาชื่อฟลัฟฟี่ หวังว่าเธอจะเข้ากันได้
Come on! What?
ฮะ มันจะกินฉัน ออกไปนะ ฉันลืมบอกว่ามันบ้านิดหน่อย แต่เธอจะกลายเป็นเพื่อนกัน งั้นก็ไปหามิรันดากันดีกว่าเป็นไงบ้าง สุดยอดไปเลย ฉันมีฮอทดอกมาฝากด้วยนะ ขอบคุณมากนะ อร่อยจริงๆ
Thank you.
ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องมีแมว มันกินปลาทั้งหมดได้ แมวกินปลาส่วนฉันกินฮอทดอก อร่อยกันทั้งคู่ ครั้งนี้ใครจะกดเป็นคนแรกล่ะ ฉันเองตัดสินใจแล้วว่าจะคลิกอันไหน หวังว่าสีน้ำเงินจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังนะ
Come on! Wait a minute.
ปุ่มนี้ซ่อนบางอย่างที่อร่อยและก็ซับซ้อนมาก พาสต้าและก็ชีส ฉันสัมผัสได้ถึงโน้ตภาษาอิตาเลียนที่ลอยเข้ามาในอากาศ
What?
สปาเกตตี้เหรอ แต่มันธรรมดามากไม่มีรสชาติเลย ฉันบอกเธอแล้วมีชีสด้วย ต้องอย่างนี้สิ อาหารกลางวันที่แท้จริง เหมือนในร้านอาหาร ถ้าเธอคิดว่ามีแค่นั้นเธอคิดผิดแล้ว เพราะยังมีซอสรอเธออยู่ด้วย นี่มันไม่จำเป็นหรอก ตอนนี้หัวฉันเต็มไปด้วยซอสมะเขือเทศ โทษทีเอมม่าคนสวย ฉันไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไปหวังว่าจะไม่โกรธเคืองกันนะ ลืมโหระพาไปเลย
ให้ตายสิ นี่คือความผิดของนายนะ
เอาล่ะจบแล้ว ตอนนี้ไปหามิรันดา เธอต้องกดปุ่มแล้วล่ะ
ขอให้เป็นอาหารด้วยเถิด ฉันหิวมาก
เธอจะได้ของอร่อยๆแน่นอน พิซซ่าอิตาเลียนรอเธออยู่อะไรจะงดงามและปราณีตไปกว่านี้
ๆอ๋อ ฉันชอบพิซซ่า แต่ทำไมถึงโยนมันมาแบบนั้น ตอนนี้หน้าฉันเลอะไปหมดแล้ว
Sorry.
ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ เห็นได้ชัดว่าฉันไม่ใช่คนทำอาหารอิตาเลียนที่เก่งที่สุด มาจัด challenge ดีกว่า
Sorry.
น่าอายจัง สาวๆ เธอมีโอกาสดีๆอีกครั้งหนึ่ง ที่จะได้ของอร่อยมาก
ฉันจะใช้โอกาสนั้นเอง อย่าทำให้ฉันผิดหวังนะปุ่มสีแดง
What?
ๆแต่มันทำให้เธอผิดหวังล่ะ ฉันอยากซักผ้าสกปรกมานานแล้ว คิดว่าตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสม
มันคืออะไรไม่เข้าใจเลย
Okay.
เสื้อเหรอมาจากไหนสกปรกไปหมด ถุงเท้าก็น่าขยะแขยง
สิ่งสำคัญคืออย่าลืมเกี่ยวกับผงซักฟอกและก็น้ำไม่อย่างนั้นทุกอย่างจะสูญเสียเปล่า
นี่นายทำอะไรเนี่ย จะให้ฉันซักของในนี้จริงๆเหรอ
แล้วคิดว่าฉันจะทำอะไรล่ะ ฉันมีเวลาซักที่บ้านไง หลับตาดีกว่ามันจะแสบเล็กน้อย เพิ่มน้ำไปด้วย
นี่มันคืออะไรกันเนี่ยไม่เข้าใจเลย ฉันเปียกไปหมดแล้ว นี่มันแย่มาก
ไปกันเลย สมบูรณ์แบบทั้งสนุกและมีประโยชน์ มิแรนดาตอนนี้เธอต้องกดปุ่มด้วย
ได้เลย
เธอโชคดีมากเพราะเค้กชิ้นใหญ่และอร่อยรอเธออยู่ ลองนึกว่าวันนี้คือวันเกิดของเธอสิ
Could you please?
ที่สำคัญคืออย่าพลาดนี้นะ รับเอาไป
นี่เป็นครั้งที่สองนะที่นายขว้างอาหารใส่ฉัน ไม่ละอายใจบ้างเหรอ เดี๋ยวฉันจะเอาคืน
เอานี่ไปด้วยดอกไม้ไฟนำมาซึ่งจิตวิญญาณแห่งการเฉลิมฉลอง
Wait a minute.
และก็มีดอกไม้ไฟเล็กๆให้ด้วยนะมิรันดาเธอพร้อมไหม
การฉลองแสนสาหัส
ไม่เอานะนี่มันวิเศษไปเลย
เห็นได้ชัดว่าเราโชคร้ายเหมือนกันหมดเลย เอาถุงเท้าเกงในและเสื้อยืดไปมาสั่นหมดแล้วนะ
Thank you.
และฉันก็ด้วย ว้าวช็อกโกแลตคินเดอร์ นี่มันต้องสนุกแน่ๆมีเซอร์ไพรส์กำลังรอเราอยู่แบบยิ่งใหญ่เลย
ไม่เลว
มาดูกันว่าฉันได้อะไรฮะ นี่มันตลกร้ายชัดๆข้างในมันเป็นไข่ดิบ
ตอนนี้ฉันเริ่มจะกลัวที่ลองของตัวเองแล้ว
ดูเหมือนจะเป็นช็อกโกแลตนะเยี่ยม
ใช่แล้วมีสองอะไรเล็กๆข้างในด้วย ฉันหลงกลซะแล้วนี่มันก็ไข่ดิบเหมือนกัน
ฉันไม่อยากจะเสี่ยงเลย โอ้ใช่แล้วและสามารถร้อยไข่ของฉันฟักตัวออกมากันได้
เธอกำลังทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเธอก็รู้ ดูสิไข่ของเธอกำลังสั่น ดูพวกมันสิลูกเจี๊ยบตัวเป็นๆทั้งขนปุยทั้งน่ารัก โอ้น่ารักจังเลย มาดูกันเถอะว่าเราได้อะไรกันในรอบนี้ ฉันคนแรกโอ้ไม่นะมันไม่ใช่จริงๆไม่ใช่ อ๋อมันมี ทำไมเธอไม่ดูล่ะ
โอเค
เอาล่ะเดี๋ยวเราก็รู้กัน
โอ้จะอ้วกมันคือ ฉันได้แบบเธอเลย
เยอะ ใช่แล้วเข้าใจเรารู้มันคืออะไรอีธาน ฉันไม่ควรเปิดฝานะ
ฉันได้กองใหญ่กับเพื่อนเลย
มันไม่ใช่แบบที่เราคิดหรอกมั้ง ของฉันกลิ่นมันเหมือนช็อกโกแลตเลย
ไม่
อย่าเปิดนะ มันเป็นขนม จริงๆแล้วมันคือนูเทลล่าแหละ ฉันชอบมันที่สุดเลย เธออยากได้ของฉันได้ไหม เอาสิขอบคุณฉันไม่กลัวหรอก ทั้งหมดมันคือนูเทลล่าแล้วก็แค่ถูกลองนะ ลองดูสิ
ไม่ ก็ได้นะอร่อย และฉันก็มีเยอะเลย
แบ่งเอมม่าด้วยสิ
ใช่เอมม่าลองดูสิ
โอ้อะไรกัน อร่อยดีนะขอเพิ่มอีกสิ อีปลามันทั้งเมือกทั้งเหม็นคาวอ่ะ เอมม่าเธอก่อนเลย
เอาเลยเอมม่า
ฉันเหรอเอาก็ได้อย่างน้อยมันก็เป็นชิ้นเล็ก อย่าฉันไม่ชอบสักนิด อีธานตาเธอแล้ว
ฉันทำไม่ได้อะมันเหม็นมากฉันจะปล่อยมันกลับลงน้ำดีกว่าขอให้มันมีความสุขนะ ดูสินี่ดีขึ้นเยอะเลย เหลือแค่เธอแล้วจูเลีย
ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงครั้งนี้ฉันจะทำอาหารให้ดู
กลิ่นหอมจังเลย
เราหิวแล้วอ่ะ มันมีเยอะสำหรับทุกคนเลย เอาสิ อร่อยและดีต่อสุขภาพ
สงสัยจังว่ามีอะไรมาเสิร์ฟ โอ้ถามจริงแค่ฉันเองเหรอแถมยังเล็กมากด้วย
อ๋อของฉันมันใหญ่มากเลยและอร่อยสุดๆแน่นอนฉันจะเหมือกมันทุกอย่างให้หมดเลย
ของฉันเล็กมากเลย
เธอไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกแย่นะ ว้าวเอมม่า
ใช่
คารันจ้องอะไรกันปกติฉันก็กินแบบนี้แหละ
อย่างน้อยก็ขอให้มันอร่อยแล้วกันแต่นี่แทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย โอ้ยแถมยังบาดเหงือกด้วย จูเลียเธออยากแบ่งฉันไหม
ไม่แม้แต่น้อยไปขอเอมม่าสิ นี่มันยอดเยี่ยมเลย
เอมม่าแบ่งให้เพื่อนรักของเธอหน่อยสิ
ไม่มีทาง
ใจร้ายมาก
โอ้ฉันเกือบจะลืมไปนะซอสไง
เอานี่ไป ขอบคุณมันอร่อยขึ้นจริงๆด้วยเมื่อกินกับซอสอะกินเลย
อร่อยจัง อ๋อฉันกินนี่ไม่ได้แน่ใครก็ได้ช่วยทีนี่มันเกินไปแล้วนะ
ใจเย็นก่อนนี่มันไม่ง่ายสำหรับใครทั้งนั้นเดี๋ยวฉันเริ่มก่อนแล้วกันโอเคไหม เอาไม่นะมันเริ่มจะเผ็ดแล้ว ขอน้ำด้วย
เอาไปสิ
เอาไปสิ
เอาของฉันไม่ของฉัน หลีกไปนะ
เอาให้ตายพอกันทีเอามาให้ฉันทั้งคู่แหละฮ่าเขายังชั่วขอบคุณนะจูเลียกินแล้ว
ฉันเหรอไม่ดีกว่ามั้ง
จัดการได้แล้ว
ก็ได้ก็ได้ อ๋อฉันเหมือนแม่มังกรเลยตอนนี้มันกำลังระเบิดในปากของฉัน
เอมม่า
เราควรหนีกันดีกว่า
จริงด้วยหลบเร็ว
ฉันเข้มแข็งฉันทำได้อะไรนะ ว้าวมันเต็มไปด้วยลูกกวาด ลูกกวาดสีแดงด้วยเจ๋งพวกเธออ๋อก็นะช่างเถอะ1
2
3แค่นี้เองเหรอแตงโมจิ๋ว ฉันได้ของจริง
อย่าถึงเวลาหั่นแล้วฉันก็เซียนแกะสลักแตงโม
นี่มันบ้ามาก เธอเหมือนกำลังกระหายเลือดเลย
ดูสิมันสมบูรณ์แบบขนาดไหน โอ้ไม่นะ ให้ตายฉันทำมันเจ๊งแล้ว
เพราะเธอรู้ไหมว่าเธอสามารถรู้ว่าแตงโมลูกไหนดีด้วยกันเคาะ อ่ะนี่ไม่ใช่อย่างที่ฉันต้องการเลยเอาฉันออกไปที
เดี๋ยวฉันช่วย มันติดอะเราจะทำยังไงดี
Oh, come on!
ฉันว่าฉันรู้แล้วถ้าทุบมันไม่ได้ก็เอามารวมกันสิ
ดีขึ้นเยอะเลย
ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยอะช่วยด้วย
โอ้ว้าวบรอกโคลีถามจริง ฉันชอบมันสุดๆเลย
ให้ตาย ต้องกินมันจริงๆเหรอ
ทำไมจะไม่ล่ะ
นายชอบบรอกโคลีงั้นเหรอ นายบ้าไปแล้ว ฉันจัดการมันให้หมดไวๆ
Uh-oh.
แค่ดูก็รู้สึกแย่แล้ว ส่วนรสชาติยิ่งแย่ขึ้นไปอีก ฉันไม่มีทางเลือก ฉันกลืนมันไม่ลง
ทางนี้
จบสักที
โว้ฉันไม่รู้มาก่อนว่าเธอเป็นนักวาดรูปอะ ฉันแล้วสินะ ถึงเวลากินหมวกของฉันแล้ว ฮ่าฮ่าบรอกโคลีมันดีต่อสุขภาพนะรู้ไหม ตอนนี้ฉันแข็งแรงกว่าเดิมอีก
Awesome!
รอบใหม่แล้ว
และพวกเราทุกคนได้คุกกี้แสนอร่อย โอ้ฉันได้ของเล่นวิเศษเล็กๆด้วยละ ต้องแบบนี้สิ ขอยืมหน่อยสิ ฉันก็ต้องใช้เหมือนกัน เย้ดูของฉันสิ มันกำลังโตขึ้น มันได้ผล อร่อย
ก็เหลือแค่ฉันแล้วสินะ สงสัยจังว่าจะทำให้คุกกี้ใหญ่ได้ขนาดไหน มาดูกันเลย มันขยายเร็วมาก อะไรกัน มันกำลังหายไปไหนแล้ว
ทำให้ควรโลภมากเลย
มันย้อนกลับมากัดฉัน
ฮ่าฮ่าอีธาน ขอบคุณสำหรับโอริโอนะพ่อหนุ่ม มันดีมากเลย